ขณะอาบน้ำยังเปิดฟังทิ้งไว้เลย
กูก็ว่ามันเรื่องดีนะลูก เพราะอะไรล่ะลูกคนเรานี่ความรู้นี่ไม่ได้ว่า ใช่ไหมเล่า
ครับ
มันจะเลือกเวลาไม่ได้คนเราจะฉลาดจะมาเลือกเวลาจะอยากฉลาดเวลานี้อยากฉลาดเวลานี้อยากโง่ไม่ได้ ทุกๆเวลาคือตำราของชีวิตลูก ทุกๆเวลาคือตำราของชีวิตอะไรที่เราทำมันเขาเรียกว่า ฟัง ได้ยิน ได้รู้ได้เห็นได้มองแล้วมันเกิดประโยชน์กับตัวเราอย่าไปเลือกเวลาเลยลูก ทุกเวลามันทำให้เรารวยได้หมดล่ะ นะลูกนะบางทีเนี่ยคนเราเนี่ยอาจจะคิดได้ตอนที่เรา รู้อย่างนี้คิดได้แต่ตั้งนานแล้วเห็นไหมเล่าบางทีเนี่ยมันเกิดจากเรื่องเล็กๆเท่านั้นแหละคนเราจะสำเร็จนะ บางทีนะคิดมาตลอดชีวิตแล้วไม่รู้เรื่องอะ บางทีอยู่ดีๆไปนั่งคิดอยู่นะโอ้ คิดได้วะใช่ไหมเล่า
ครับ
ล่างรอบอกเท่าไหร่ครับ อยากถวายเสื้อลูกไม้สวย ๆ ให้แม่ครับ อาทร
ไม่รู้
อะไรอะ
38นะครับ38ใส่ได้นะครับ
นี่และไอ้เนี่ยนี่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยกูจะดุนะกูจะดุ ไอ้ซื้อของให้กูนะมึงจะ นักหนาวะลูกมึงไม่ต้องซื้ออะไรมาให้กูกูบอกว่าเงินทองมึงรวยกันนักไง มึงรวยนักไงลูก นะกูบอกว่าหาอีกก็เรียกว่า หาไหหา
ที่เก็บ
หาไหหาหีบหาอะไรไว้ก็แล้วแต่ อันไหนที่อยากเอาให้กูนะเอาเลย เก็บเขาไว้เก็บเขาไว้เก็บเขาไว้ ไม่ใจว่าอยากให้กูก็ให้กูจะทุกอย่างจะมาให้จะมาให้ไม่ใช่ ลูกเอ้ย นะลูกนะถ้าเกิดว่าการแม่ฉันอยากทำบุญแม่ฉันอยากให้แม่ได้ใส่เสื้อสวยๆอันนี้กูไม่ว่า ครั้งหนึ่งสองครั้งก็ยังพอประมาณแต่ถ้าเกิดบ่อยเข้าบ่อยเข้ากูอายนะ อายอะไรลูก ตายแล้ว กูทำลูกกูเดือดร้อนไหมใช่ไหมเล่ากูก็ต้องคิดเป็นกูก็คนใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับแม่ลูกหมีมาแล้ว
แม่ขาวทองช่วยปัดเป่าโรคภัยให้ลูกด้วย จะได้ อยู่ดูแลรับใช้พระศาสนานะแม่
โอ้ด้วยนี่เขาเรียกว่า โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดาก็เขาเรียกว่าธรรมชาติเหมือนกันแหละ ไปปัดไปเป่า ฉันก็แค่ได้แค่ปัดได้แค่เป่าแต่ โรคาพยาภัยไม่ได้เกิดจากใครมันเกิดจากตัวเรา ดังนั้นตัวเราต้องถามตัวเรารักตัวเราแค่ไหน เราเริ่มดูแลตัวเราแค่ไหนเราเริ่มรักตัวเราแค่ไหน นะฉันเป่าฉันพูดได้เดี๋ยวฉันนั่งปลาเป่ามา แล้วฉันเป่าให้ฉันพูดได้ แต่ความเป็นจริงเร็วต้องนึกถึงความจริงด้วยนะ ใครเล่าดูแลตัวเราได้ดีเท่าตัวเราเราต้องเป็นจุดเริ่มของการดูแลทุกอย่าง นะลูกนะดูแลตัวเรารักษาร่างกายตัวเราทำตัวเราให้ดีนะลูกนะ ลูกพูดลูกอีกมันจะบ้ากูอีกนะ
เก็บเงินที่จะซื้อของถวายแม่เปลี่ยนเป็นซื้อผ้าไตรถวายพระได้ไหมคะ
มึงถามพระถามพระนะพระอยู่ มึงถามพระ พระคุณเจ้า พระคุณเจ้ามีไก่กี่ชุดแล้วเนี่ย อีนั่นก็ถวายไตอีนี่ก็ถวายไต บางทีมันมากไปมันเกินความพอดีเกินความจำเป็น นี่ เก็บไว้แล้วก็เอาไว้กิน มึงอิ่ม หาเองเก็บเองอิ่มเอง อ่ะกูพูดถูกไหมพระคุณเจ้าอย่ามาด่าฉันนะฉันพูดแต่พูดโกงๆบางทีเนี่ยใครก็บอกไปถวายพระไตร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  บางทีพระรูปหนึ่งเนี่ย มีไตโอ้โห เอามานั่งขายแล้ว ปากเฉย เอาอย่างนี้ เอาแต่พอสมควร กูพูดอย่างนี้ไม่ผิดเดี๋ยวกูโดนก็ได้เสียหายนะลูกนะกระทำอะไรที่แบบว่าเป็นครั้งเป็นคราวเป็นทีเป็นหนไปนั่นก็มีความสุขแต่จำไว้เราอิ่มท้องอิ่มกายเราสบายนะลูก เราอิ่มท้องเราอิ่มกายเราสบายนะลูกแม่ตอนอย่างนี้ละ
กับแม่ขาวทองครับ ชอบดูแม่ครับ ได้ข้อคิดที่ดีจากแม่ครับ ผมคนอุทัยธานี แต่มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็ก